สวัสดีครับผมชินนะครับชินวัฒน์เต็มคำขวัญครับเป็นศิลปินกีตาร์คลาสสิกครับถ้าใครได้ติดตามผลงานผมเนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตประกวดได้รับรางวัลนะครับล่าสุดที่นับเนี่ยได้ เก้าสิบเก้า รางวัลครับจากร้อยกว่า ปัจจุบันก็มีผลงานสอนสร้างนักกีตาร์คลาสสิกรุ่นใหม่ๆขึ้นมาประกวดด้วยครับ ผมก็จบการศึกษานะครับระดับชั้นเตรียมอุดมดนตรี แล้วก็ระดับชั้นปริญญาตรีที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโมซาร์ติอุมเมืองซาลซ์บวร์กประเทศออสเตรียครับก็ศึกษาระดับชั้นปริญญาโท แล้วก็ประกาศนียบัตรศิลปินครับ ได้มีโอกาสเรียนกับ professor มาโค ทามาโยครับนักกีตาร์คลาสสิกชาวคิวบาอาจารย์ของผมล่าสุดก็เป็นนักกีตาร์ชาวอเมริกันครับเอเลฟิสนะครับท่านก็เป็นลูกศิษย์ของนักกีตาร์คลาสสิกในตำนานผู้ล่วงลับแอนเดรสเซโกเวียครับ ลักษณะการสอนของมาโคก็จะเน้นการอธิบายทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล เขาจะมองจุดผิดเป็นหลัก พูดใช้วิธีกระตุ้นเราให้เราฝึกซ้อมหนัก วิธีการเรียนก็คืออาจารย์เป็นใหญ่สุด เขาจะมาวันไหน กี่โมง เขาจะ late กี่นาที หรือมาเร็วกี่นาที เราก็ต้องตามเขาอย่างเดียวเลย แต่ถ้าเป็น Eliot Fisk เนี่ยก็จะมีความเป็นวัฒนธรรมอเมริกันนิดๆ คือจะมีความ open กว่า อย่างของผมเนี่ยด้วยความที่เราเป็นศิลปินแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ผมทำอะไรก็ได้ คือเราจะเล่นยังไง หรือทำเส้นทางดนตรีของเรายังไง ให้ไปได้มากกว่าสิ่งที่นักกีตาร์สามารถทำได้ ผมว่าเขาสอนมากกว่ากีตาร์เป็นหนึ่งในอาจารย์ที่ผมประทับใจที่สุดที่ผมเคยมีโอกาสได้เรียนมาเลย เราได้ประสบการณ์มีวินัยมากขึ้นในการฝึกซ้อมในเชิงของที่เราจะมีวันกำหนดแสดงในการเล่นเพลงหลากหลาย ไม่ว่าเราจะอยากเล่นมันหรือไม่อยากเล่นมัน เราก็ต้องเล่นมันให้ได้ อย่างงาน Guitar Foundation of America เนี่ยรอบชิงเขาก็จะให้เพลงเราหนึ่งเดือน จะเกิดสถานการณ์อะไรเราก็ต้องเล่นเพลงนั้นให้ได้ ผมว่าการประกวดเนี่ยเหมือนเป็นการฝึกสนามจริงที่ให้อะไรมากกว่าในการเรียนดนตรีธรรมดาการประกวดไม่ใช่แค่ว่าเราแข่งชนะหรือแข่งแพ้ครับ เราได้พบเจอผู้คนมากมาย เราได้นำผลงานของเราไปนำเสนอในเวทีต่างๆ มากมายทั่วโลกครับ ในอดีตเนี่ยผมใช้กีตาร์คลาสสิกแบบดั้งเดิมมาตลอดก็คือกีตาร์ของมาซูรุโคโนะแต่ปัจจุบันเนี่ยผมก็ได้เปลี่ยนมาใช้กีตาร์คลาสสิกสมัยใหม่ แต่เป็นสมัยใหม่ที่ยังเป็นลูกผสมระหว่างสมัยใหม่และดั้งเดิมก็คือยังคงใช้วัสดุที่เป็นไม้ทั้งหมดก็เป็นกีตาร์ที่ทำโดยสเตฟานคอนเนอร์ช่างทำจากบอสตันที่อเมริกาครับ เป็นกีตาร์ที่รู้สึกว่าผมเล่นแล้วมันเข้ามือครับโดยเฉพาะความเล่นง่ายของมือซ้ายนะครับเรารู้สึกว่ามันมันเล่นง่ายทั้งคอเลยเหมือนเรากดตรงไหนเราเราไม่ต้องพยายามมากแล้วก็ตัวนี้น่าสนใจคือเราสามารถอัดแรงๆได้ โดยที่มันไม่ได้มีเสียง buzz จนเกินไปนะ action ต่ำกดง่ายยกคอ ก็อย่างกีตาร์ที่ยกคอเนี่ยเวลาเรามีตำแหน่งลึกๆมีการเอาไม้ข้างเนี่ยต่ำลงแล้วคอกีตาร์คลาสสิกเนี่ยมีเนื้อที่ให้นิ้วโป้งข้างซ้ายนะครับสามารถลงไปด้านล่างได้ถ้ากีตาร์คลาสสิกที่ไม่ยกคอเนี่ยเราต้องโค้งเอาแขนมาด้านหน้าเนี่ยเพื่อให้สามารถล้วงโน้ตลึกๆได้เวลาเล่น ถ้ากีตาร์ไม่ยกคอเนี่ยเราก็จะต้องโน้มไหล่ลงไปเอาคางกดไม้เลยบางทีหรือว่าต้องเอานิ้วโป้งลอยขึ้นมานี่จึงเป็นเป็นจุดดีเป็นจุดเด่นของกีตาร์ที่ยกคอ วันนี้ผมไล่ลองตั้งแต่มาเทียส สตามันนะครับมาร์ตินแบล็กเวลแล้วก็อันโทเนียสมูเลอร์กีตาร์ traditional ที่เป็นของเฟรตาแล้วก็ได้ลองแดเนียลเฟรเดริชที่เป็นกีตาร์ดั้งเดิมกีตาร์ที่ผมชอบเนี่ยยอมรับตรงว่ากีตาร์ของมาเทียส สตามันผมได้ลองสองตัวตัวที่เป็นซีด้าตัวที่เป็นสปรูซลักษณะของเสียงก็ต่างกันโดยชัดเจนครับตัวของซีด้าเนี่ยก็จะให้พลังเสียงที่ดุดันส่วนสปรูซเนี่ยก็ยังคงมีความดังอยู่แต่ว่าหางเสียงจะยาวกว่าได้ sustain ที่ยาวมีความไพเราะก็จะเหมาะกับเพลงแต่ละแบบที่ต่างกันออกไปครับ การแสดงที่เมืองไทยในรอบ สี่ ปีนะครับผมก็จะแสดงคอนเสิร์ตที่แรกเนี่ยที่บ้านเอื้อมอารีนะครับ ห้า มกราคมเวลา หกโมงเย็นนะครับบัตรราคา ห้าร้อย บาทครับแล้วก็ คอนเสิร์ตที่ใหญ่จริงๆเลยเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตร่วมกับวงไทยซิมโฟนีออเคสตรานะครับวันที่ สิบแปด มกราคมปีหน้า ผมก็จะแสดงบทเพลง Concerto de Aranjuez ทั้ง สาม ท่อนของ Joaquín Rodrigo นะครับเล่นร่วมกับวงออเคสตราเดี๋ยวจะมีเปิดให้ลงทะเบียนนะครับเป็นโครงการวิจัยของสำนักงานกระทรวงอุดมศึกษาและวิจัยนะครับจัดขึ้นโดยมูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุขนะครับเดี๋ยวจะมีเปิดให้ลงทะเบียนเร็วนี้นะครับก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ครับ สามารถติดตามได้ที่ Facebook นะครับ ชินวัฒน์เต็มคำขวัญ guitarist ครับ Instagram ชินกีตาร์นะครับ แล้วก็ผมมีช่อง YouTube ด้วยนะครับ ใช้ชื่อเดียวกับที่ Facebook เลย ส่วนในเรื่องของการเรียนเนี่ย ปัจจุบันผมได้เปิดหลักสูตรนะครับ Classical Guitar Coaching นะครับ เป็นการเรียนแบบตัวต่อตัวนะครับ ก็ช่วงที่ผมพำนักอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย ก็สามารถเรียนแบบเจอตัวได้ ช่วงที่ผมอยู่ต่างประเทศเนี่ย ก็สามารถเรียนแบบออนไลน์ได้ตัวต่อตัวนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่จริงจังทางด้านกีตาร์คลาสสิก อยากที่จะพัฒนาการเล่นของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น อยากที่จะซ้อม ไม่ใช่แค่ซ้อมเยอะอย่างเดียว แต่คือซ้อมยังไงให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถเล่นเพลงทุกเพลงได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ